สวัสดีครับ เช้าวันนี้ผมพามาเที่ยวที่ชุมชน ด่านเกวียนนะครับ ชุมชนเครื่องปั้นดินเผานะครับ ขามาเนี่ยผมใช้เส้นทางจาก ราชสีมาโชคชัยครับวิ่งถนนหลักถนนใหญ่มาเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะกลับทางเดิมมันก็ดูไม่น่าสนุก เดี๋ยวขากลับเนี่ยผมจะพาลัดเลาะหมู่บ้านนะครับ แล้วเราจะทะลุไปออกที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติกันครับ ครับมาด่านเกวียนก็ลองแวะเข้ามาเที่ยวที่วัดด่านเกวียนนะครับ ที่นี่จะมีสะพานข้ามแม่น้ำมูลครับ ครับ แต่ ขณะนี้รู้สึกว่าน้ำน้อยมากครับ จริงๆ แล้วเดือนนี้น้ำจะต้อง เต็มตลิ่ง แต่น้ำค่อนข้างขอดทีเดียวครับ ครับแม่ผมเกิดและเติบโตที่นี่ครับ ทุกครั้งที่มาที่วัดด่านเกวียนเนี่ยแกจะต้องมาดูสะพานของแก สะพานไม้เนี่ยเป็นอันนี้เขาก็ทำใหม่แล้วนะ จริงๆมีมาตั้งแต่สมัยแม่ยังเด็กอ่ะและเด็กในหมู่บ้าน แกก็บอกว่าเขาจะมากระโดดเล่นน้ำที่นี่นะครับ เวลาที่หน้าน้ำเยอะๆนะครับ แต่ดูจากสภาพตอนนี้แล้วไม่น่าโดดลงมา น้ำนิ่งเลยน้ำไม่ไหลเลย แล้วก็เป็นลักษณะเขียวแบบตะไคร่น้ำอะครับ ปีนี้น้ำแรงมากทีเดียว ครับจุดนี้ก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำมูลอีกจุดหนึ่งนะครับ สะพานบ้านด่านเกวียน ครับตอนนี้เราอยู่บ้านหนองยาป้องนะครับ จะมาเจอสามแยกตรงเนี้ยถ้าเลี้ยวขวานี่จะออกอำเภอโชคชัยนะครับสังเกตป้ายว่าเราจะไป อบต.ท่าฉลุงซึ่งจะเป็นเราจะออกไปทางเฉลิมพระเกียรติเราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ถ้าเลี้ยวขวานู่นทะลุโชคชัยครับ มีเสาต้นสูง ครับ นี่ เขากำลังกินสั่งข้าวอยู่นะครับแต่ตัวนี้มองตาเขม็งเลย ลูกควายน่ารักดีครับ ตัวเล็กไอตัวเล็ก ซูมดูตัวเล็ก กำลังก้มหน้าก้มตากินกัน อันนี้เราปรับแผนนิดหน่อยนะครับที่บ้านโนนขี้ตุ่นนี่จะมีทางสามแพร่งถ้าเลี้ยวขวาไปเมื่อกี้เนี่ยจะไปทาง เฉลิมพระเกียรติถามชาวบ้านดูเขาก็เลยแนะนำให้มาทางซ้ายมือทางซ้ายมือเนี่ยเราจะไปออกเขตอุตสาหกรรมนะครับ คราวนี้ผ่านมาเห็นสวนอวบของชาวบ้านนะครับ ดอกมันสีเหลืองสวยเชียวครับ ครับจากบ้านโนนคิดตุ่นเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ลัดเลาะมาออกที่บ้านหนองสะเพลงครับ พอบ้านหนองสะเพลงปุ๊บ แล้วทีนี้ก็จะกลายเป็นเส้นทางระหว่าง หนองระเวียงนะฮะเส้นทางเขตอุตสาหกรรมไปทะลุ ด่านเกวียนนะครับ แต่ทีนี้เราจะย้อนกลับไปที่ บ้านทางหนองระเวียง ระยะทางวันนี้ก็รวมๆได้ราวๆ45 กิโลเมตรนะครับ จาก ตัวเมืองโคราชนะครับ